สวัสดีครับผม สวัสดีครับทำนาปี63นะครับผมเก็บเกี่ยวปี64ตอนนี้ใช้คูโบต้า36แรงนะครับ ปั่นนาดินเหนียวนะครับ ตอนนี้สูบน้ำใส่ครับ แต่ก่อนมันไม่มีน้ำเหมือนนานู้น ต้องสูบน้ำลงปั่นครับ งานดินเหนียวติดล้อ ตาแกก็เลยต้องเอาเครื่องสูบน้ำ ก่อนจะทำเครื่องสูบน้ำมาใส่นั่นก็นี่ครับ ปั้นคันนาก่อน <laughs> ทำคันนาก่อน ทำคันนาเก็บน้ำไปครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งนี้ค่อยมาสูบน้ำใส่อีก ตอนนี้จะหว่านข้าวมะลิ105ครับข้าวหนัก นี่เครื่องสูบน้ำตัวนั้นครับ ทิ้งไว้นี่มาเป็นปีแล้วครับ พอหว่านเสร็จข้าวไม่ได้แช่น้ำนะครับหว่านเสร็จแล้วก็ คืนหนึ่ง คืนวันที่สองก็มาเปิดน้ำออกครับ ให้ข้าวมันจมก่อนก็เปิดน้ำแห้ง อันนี้ฟ้าฝนกำลังจะมาตกอีกแล้ว ตกแล้วก็เปิดน้ำออกแล้วครับ เปิดระบายเข้า สระนี้ ระบายไม่ทันก็สูบเอา <laughs> เดี๋ยวคูโบต้าไปแล้วครับไม่ติดครับไม่มีการจมครับแบบนี้ อยู่กับพื้นที่ครับ ปกติไม่มีใครลงนะครับเพราะมันเป็นนาดินเหนียวไม่มีใครสูบน้ำเข้าปุ๊บรถไถก็มีลงให้แล้ว เลยต้องสูบน้ำใส่ลองปีนี้แหละแกเพิ่งทำปีนี้ปีแรกด้วย สูบน้ำใส่แล้วก็เอารถไถปั่นเอา ทุกปีไม่กล้าลงหรอก หว่านนาแห้งดินแห้งๆก็หว่านก่อน ปีนี้ลองดู ซึ่งมันก็ไม่ติดครับข้างล่างยังเป็นดินแข็งอยู่ข้างบนก็ยังเปียก ไม่ติดล้อครับ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยมันติดล้อนะ แต่นี่มีน้ำมันก็เลยลุยได้ แต่แกไม่คาดไม่ตีโคนทำเลนนะครับ ทำตามภาษาผมไปก่อนขัดใจยังบ่ได้ครับ <laughs> ต้องปรับพื้นที่ให้เรียบครับปีที่แล้วทำนาปังโอ้สูบน้ำจนพื้นที่มันปรับไม่เรียบเนี่ย สูบน้ำกว่าจะเต็มฝั่งนี้เต็มหมดฝั่งนี้ไม่เต็มอีก หมดแต่ค่าน้ำมันวันละพันครับ ไม่ใช่วันละพันนะพื้นที่หนึ่งมันสูบ2 วัน1,100นา7 ไร่อะ วันละ8 ชั่วโมงวันละ500อะ500วันที่สองก็เติมใส่อีกประมาณ900 กว่าบาทก็สูบเต็มนาหมดละ8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงอะ ไม่ใช่8เด12 ชั่วโมง4 ไร่ นานู้น3 ไร่10 ชั่วโมง สูบแต่เช้ายัน3 ทุ่มอ่ะได้ปิดเครื่อง อันนี้ก็ปั่นอยู่ ปั่นเสร็จผมจะหว่าน เนี่ยเลยรอบสุดท้ายละ หว่านแล้วก็ รอเปิดน้ำออก เดี๋ยวผมเตรียมตัวหว่านแล้วครับ ปั่นก็ไม่โดนดินหรอกนะดูลอยๆอยู่นั่นน่ะ <laughs> ไม่รู้อะไรมันนี่ลงดินอยู่ นะมันไม่โดนดินที่ว่าเหยียบไปเหยียบมามันก็ได้แล้ว ดูไปก่อน ต้องเอาคาดมาคาดปรับพื้นที่ให้เรียบด้วยทีนี้เนี่ย รถไถนี่จะเดินหน้าถอยหลัง โรตารี่มันก็หมุนนะครับ หมุนไปทางเดียวตลอดเลย หมุนไปหน้าตลอดหมุนตักดิน เรียกหมุนยังไงอะ กะว่าใช้พันธุ์ข้าว4กระสอบนะครับผมคัดน้ำมาละลอยน้ำมา4กระสอบปุ๋ยกับ7ไร่ครับ ตอนนี้ทำคันนาแปลงออกไปแล้วจะเหลือประมาณ6ไร่ครึ่งหน่อยๆละ ก็ทำคันนาใหญ่รอบละ โอ้แดดร่มหน่อย มีคนอยากดูปั๊มน้ำหน่อย ใช้ได้ครับตัวนี้ ทิ้งไว้เลย น้ำไม่ขังนะครับตัวนี้ ถ้าหันมันกลับอีกด้านหนึ่งน้ำมันจะขังอยู่ในหัวกะโหลกตัวหอยเนี่ย อันนี้น้ำมันออกท่อไปแล้วมันไม่ขังแล้ว มันมีแต่ของเก่าใช้ได้ขนาดนี้ก็คุ้มแล้วครับ ไม่ต้องไปซื้อ 3-4 หมื่น ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ